ก่อนจะเริ่มของจริงครับ <coughs> อันนี้ เป็นอีกหนึ่งหลักนะครับทั้งแล้วเราหลักการแปล9อย่างทีนี้เรามาหลัก อาจจะไปไวนิดนึง นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเราก็ รู้ตรงนี้ระดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า หลักตรงนี้เนี่ยเราเรียนเยอะไป มันก็จำได้ช่วงแรกนะครับพอผ่านไปนานๆแล้ว ถ้าไม่ได้ใช้ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆลืมเพราะฉะนั้น ก็จะสอนแบบค่อนข้างไวนิดนึงสำหรับใครที่ช้าก็ไปดูคลิป YouTube ย้อนหลัง นะ หรือยกมือสอบถามได้เลยนะครับถ้าตัวไหนแบบ ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ สำหรับหลักวันนี้ก็คือประโยคแทรกนะครับประโยคแทรกคืออะไรครับ โดยทั่วไปเนี่ย ประโยคภาษาบาลีก็จะมีประธานครับแล้วก็กริยาภาค ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะหลัก9อย่างอาจจะไม่ได้มีไอ้9ข้อให้เหลืออะไรมาก็ตาม นะครับ แต่ขอให้มีประธานกับมีกริยาภาคก็คือเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับแล้วประโยคแทรกคืออะไรประโยคแทรกก็คือ สมมุติเรามีการดำเนินเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นภาษาบาลีไปปุ๊บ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 เช่น พระมหาโมคคัลลานะ เป็นประธานนี่นะพระมหาโมคคัลลานะเป็นประธานแล้วตัวกริยาภาคของพระมหาโมคคัลลานะนะครับสมมุติว่าเป็น แสดงธรรมนะครับแสดงธรรมคือประโยคจบนะครับพระมหาโมคคัลลานะแสดงธรรม แต่ก่อนพระมหาโมคคัลลานะจะแสดงธรรมเนี่ยมีเหตุการณ์แทรกขึ้นมาอย่างหนึ่ง ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าประโยคแทรกเช่น อันว่าพระมหาโมคคัลลานะ แต่ก่อนจะไปแปลแสดงธรรมคือประโยคจบจุมภาคนะครับก็มีอะไรแทรกขึ้นมาเช่น อันว่าพระมหาโมคคัลลานะเมื่อ อุบาสิกา นั่งอยู่ นะครับย่อมแสดงซึ่งธรรมนะครับจะมีอะไรขึ้นมาแทรกนะครับ เขาเรียกว่าประโยคแทรก ซึ่งประโยคแทรกเนี่ยมีอยู่2ประโยคด้วยกันนะครับในภาษาบาลี ครับนักเรียนเก่าน่าจะรู้แล้วหนึ่งคือประโยคอนาทร ครับประโยคอนาทรอนาทรเนี่ยก็แปลว่าไม่เอื้อเฟื้อนะครับอ่ะ นะบวกอาทรคือไม่เอื้อเฟื้อ คือแทรกเข้ามาแบบไม่ ได้เป็นไปแนวทางเดียวกันกับประโยคที่เป็นอยู่จึงขึ้นชื่อว่าไม่เอื้อเฟื้อนะครับเหมือนประโยคมันจะขัด กับประโยคหลักนะครับอันที่สองคือประโยคลักษณะลักษณะคือเป็นไปตามแนวทางเดียวกันกับประโยคหลักนั่นเอง มี2อย่างนะครับคือประโยคอนาทร2ประโยคลักษณะ ประโยคอนาทรประโยคลักษณะ ในการแปลเราจะเจอบ่อยๆนะพอเวลาเราพูดปุ๊บประโยคนี้เป็นประโยคอนาทรก็รู้ทันทีว่าเป็นประโยคแทรกประโยคนี้เป็นประโยคลักษณะก็รู้ทันทีว่าเป็นประโยคแทรกนะครับทีนี้สองประโยคนี้เนี่ยมันมีโครงสร้างยังไงบ้างนะครับ โครงสร้างของมันนะครับประโยคอนาทรนะครับก็จะมีประธาน2คือก็มีกริยาต้องมี2อย่างนี้นะครับถึงจะเป็นประโยคอนาทร มีประธานและเป็นกริยาแต่ประธานของมันไม่ได้เป็นปฐมาวิภัตติโดยปกติประธานจะเป็นปฐมาวิภัตติถูกไหม แต่ประธานของประโยคอนาทรจะต้องมีรูป เป็นฉัฏฐีวิภัตติ ครับท่านเขียนไปเลยประธานที่เป็นฉัฏฐีวิภัตติและกริยาก็ต้องเป็นฉัฏฐีวิภัตติเหมือนกัน ถ้าสมมุติประธานเป็นฉัฏฐี แต่กริยาเป็นสัตตมี อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นประโยคอนาทรนะครับ ต้องมีรูปเหมือนกัน ถ้าลงท้ายด้วยตัสสะเหมือนกันเช่นปุริสัสสะ ก็ลงกริยาก็ต้องเป็นสัสสะเหมือนกัน นะครับ เราจึงเรียกว่าประโยคอนาทรมีรูปเป็นฉัฏฐีทั้งประธานและกริยา นะครับจำไว้นะครับว่าประธานของอนาทรไม่ใช่อันว่า นะครับเป็นฉัฏฐีอันที่สองคือประโยคลักษณะ นะครับ เมื่อกี้อนาทรเป็น ตามมาถึงนี่เลยนะครับ
เฮ้ย ทำไมมาได้ไง
เมื่อวานผมไปอัดรายการเนี่ยมันก็ตามไปห้องอัดเนี่ย
หนูมาเล่นด้วย
ห้อง DMC มันตามกลิ่นกันมาวะนะ ประโยค
ตอนนี้มันไม่เคยมา
ลักษณะนะครับ
ไม่เคยมาไอ้ปีอะ
เมื่อกี้ประโยคอนาทรเป็นฉัฏฐีถูกไหมครับประโยคลักษณะจึงเป็นสัตตมี วิภัตตินะครับ ในใกล้ขี้ขั้นเมื่อในเพราะนะครับตัวนั้นแหละ นะครับเหมือนกันเลยคือประธานก็ต้องเป็นรูปของสัตตมีนะครับมีอะไรบ้างปุริสัสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุครับสี่ตัวนี้ มันอยู่ในรูปของสัตตมีนะครับกริยาก็ต้องเป็นสัตตมีเหมือนกันนะครับกริยาต้องเป็นสัตตมีเหมือนกัน แล้ว เราจะดูได้จากอะไรว่าอันไหนเป็นประโยคอนาทร นะครับอันไหนเป็นประโยค ลักษณะคืออันไหนเป็นประโยคแทรกนะครับ มีอยู่3ตัวที่สามารถบ่งบอกได้นะครับ สามารถบ่งบอกได้คือบ่งบอกเราให้ดูที่ตัวกิริยา นะครับดูที่ตัวกิริยากิริยาที่จะบ่งบอกความเป็นอนาทรหรือลักษณะคือกิริยากิจมี3ตัวนี้นะครับคืออะไรบ้าง เงินเก่าจำได้ไหม กิริยากิจ3ตัว ที่บ่งบอกความเป็นลักษณะหรืออนาทร คือตะปัจจัย นะครับที่แปลว่า แล้วนะครับ อันที่สองคือ อันตะที่แปลว่าอยู่เมื่อนะครับ อันที่สาม มานะนะครับ ตะอันตะมานะ นะครับถ้ามี3ตัวนี้ก็คือจะบ่งบอก นะครับว่าเป็นอนาทรหรือเป็นลักษณะนะครับตะอันตะมานะบ่งบอกยังไงถ้าเป็นอนาทร ตัวตะมานะอันตะจะมีรูปเป็น อะไรวิภัตติครับถ้าเป็นอนาทร ฉัฏฐีถูกต้องถ้าเป็นลักษณะจะมีรูปเป็น สัตตมีนะครับจากตะก็จะเป็นเตมานะก็เป็นมาเนใช่ไหม อันตะก็เป็นอันเต นี่เป็นลักษณะ แปลได้4วาจกนะครับแปลได้4วาจกคือ1กตุวาจกก็แปลไปตามธรรมดากตุวาจก ไม่มีอะไรซับซ้อนอันที่2คือกรรมวาจก ครับกรรมวาจกก็ลงตะอันตะมานะ ก็ไปดูว่าผมเคยสอนไปแล้วถูกไหมตะอันตะมานะ แต่ละอันเนี่ยมันลงเป็นกรรมวาจกได้ยังไงนะครับอันนี้ท่านก็ไปดูทบทวนเอาเองนะครับ เหตุ มันอยากเรียนบาลีนะฮะพระเก่านี่แหละ พระเก่าแล้วชอบนอนเนี่ยเป็นแมว ใช่ไหม อริยามองหน้าไม่ใช่ ผมพูดเป็นนั่นแหละนะครับใส่ใจเหตุกตุวาจกใช่ไหมครับก็แปลเป็นเหตุกตุวาจกได้เหมือนกันคือมีคำว่ายังนั่นเองมีโครงสร้างอย่างไรลงในนัยยะนั้นเป็นนามยะท่านก็ไปดูเอาอันที่4คือลงเหตุกรรมวาจกเป็นที่4วาจกนะครับจะสังเกตว่าเราจะแปลเป็นวาจกไหนได้ก็ไปดูที่ตัวปัจจัยแล้วก็หลักการทำตัว ในตะอันตะและก็มานะนะครับ3ตัวนั้น การวางตัวของอนาธรนะครับมีรูปอย่างนี้ นามคำนามนะครับเป็นฉัตถีก็คือเป็นตัวประธานของอนาธรแล้วก็กริยาที่เป็นฉัตถี ก็จะเป็น2ตัวนี้ก็คือใช้ธาตุที่เป็นอกรรมธาตุคือจบธาตุที่ไม่เรียกหากรรมแต่ถ้าธาตุที่เรียกหากรรม จะต้องมีกรรมวางอยู่ข้างหน้ามันด้วยนะครับคือมีนามที่เป็นฉัตถี นะครับแล้วก็มีกรรมวางอยู่ข้างหน้ากริยาที่เป็นฉัตถีอันนี้คือการวางตัวของอนาธรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประโยคเขาเรียกว่าอะไรประโยคกระตุธรรมดา ตัวอย่าง เห็นไหมครับตัวเขียวคืออะไร คือประโยค อะไรครับ
ธนาธร
อนาธรเพราะว่าเป็น ฉัตถีวิภัตตินะครับฉัตถีหนึ่งต้องเป็นฉัตถีที่คำนามใช่ไหมสองคือฉัตถีที่กริยานะครับกริยาตรงนี้เป็นอะไรปัจจัย นะครับ
อันตะครับ
เป็นอันตะนะครับอาคัจฉันตสะเป็นอันตะนะครับก็เข้าตามระเบียบเลยนะครับคือมีประธานและกริยามีรูปฉัตถีนะครับมีรูปเหมือนกันเนี่ยตัสสะและอยู่ในรูปของอันตะนะครับเพราะมี3ตัวไงตะอันตะมานะถูกไหมครับว่าเราแปลถามว่าแปลยังไงก็แปลมาตามลำดับนะครับคือแปลประธานขึ้นก่อน นะครับแต่ ไม่ เราจะไม่แปลข้ามนะครับพอแปลอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะคือเหมือนเราแปลตามลำดับนะครับแปลประธานตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็แปลประโยคแทรก อันนี้เห็นไหมหลังจากนั้นก็ค่อยมาแปลไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างหลังประโยคแทรกเนี่ยไปตามลำดับ เวลาแปลก็ฮี จริงอยู่หรือก็นะครับเศรษฐี แปลว่าเศรษฐี อายัง นี้ แปลจบนี้แล้วมาแปลวันทิตวาเลยไหมครับ แปลเลยไหม แปลอายังหีเศรษฐีเสร็จแล้วมาแปลวันทิตวาเลยไหมครับ ไม่นะครับเพราะว่ามันมีภิกขุสะอาคัจจันตสะขวางอยู่เราต้องแปลนี้ก่อน นะครับแปลออกสำเนียงว่าเมื่อนะครับ ฉัตถีวิภัตตินะครับแปลว่าอะไรได้บ้างแห่งของเมื่อนั่นแหละครับคำว่าเมื่อเอามาใช้ในประโยคแทรก นะครับคำว่าเมื่อเนี่ยเอามาใช้เป็นประธานของประโยคแทรกภิกขุสะเมื่อภิกษุ อาคาจันตัสสะมา อะไรครับเราอันตะ มาอยู่ นะครับวันทิตวาไหว้แล้วพอเราแปลตรงนี้จบปุ๊บเราก็แปลตรงนี้ต่อเลยนะครับไหว้แล้วอาคามาสิได้ไปแล้ว นะครับไอตัวแดงเนี่ย ก็คือเป็นประโยคเดียวกันนะครับวันทิตวาอาคามาสิก็เป็นกริยาของเศรษฐี นี่นะครับ ก็อันว่าเศรษฐีนี้เมื่อภิกษุมาอยู่ไหว้แล้วได้ไปแล้วนะครับ เข้าใจความหมายเลยนะครับคือเศรษฐีเนี่ยพอภิกษุมาก็คือไหว้ เศรษฐีไหว้ภิกษุแล้วเศรษฐีก็ไป อย่างนี้นะครับไอ้คำว่าไหว้แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าภิกษุมาแล้วก็ไหว้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไหว้ตรงนี้ มันเป็นกริยาของเศรษฐีนี่นะครับ ต่อไปสิทโสปนะอาจิเรสะโอวาทังทธามานัสสะสุตวาอุคันหิตัวไหนเป็นประโยคแทรกครับ
อาจริย
อาจารยสะโอวาทังทธามานัสสะนะครับก็คือ มันอยู่ในโซนเดียวกันนะครับโอวาทังเนี่ยก็วางอยู่ข้างหน้า นะครับตัวเขียวเนี่ยคือเป็นประโยคแทรกเรียกว่าประโยคอะไรครับ
อนาทร
ประโยคอนาทรนะครับเพราะว่าเป็น ฉัตถีวิภัตตินะครับลงอะไรปัจจัยครับ
มานะ
มานะนะครับมีทั้งคำนามก็คือตัวประธานที่เป็นฉัตถีและกริยาที่เป็นฉัตถี นะครับแล้วก็แปลตัวข้างหน้าคือแปลตัวประธานของประโยคใหญ่ก่อนปนะก็ สิทโส อันว่าสิทจะมาแปลสุตวาอะไรไหมครับ ยังมันข้ามนะครับต้องแปลตรงนี้ก่อน อาจริสะ
อาจารย์
เมื่ออาจารย์ทัทมานัสสะ ให้อยู่โอวาทัง
ซึ่งโอวาท
ซึ่งโอวาทสุตวาฟังแล้วอุกันหิเรียนเอาแล้ว นะครับก็เอาว่าสิทธิ์เมื่ออาจารย์ให้อยู่ซึ่งโอวาทฟังแล้วเรียนเอาแล้ว นะครับ คือแปลประธานปุ๊บแล้วก็แปลประโยคแทรกขึ้นมา แล้วก็แปลตัวกริยาของประธานให้จบ ครับ อิทธิ หิปุริสัสสะกเถนตัสสะอสุตวาปกมิตัวไหนเป็นประโยคแทรก
สีเขียวบริษัท
ปุริสัสสะกเถนตัสสะนะครับเป็นประโยค อนาทรนะครับลงฉัตถีนะครับ นี่ลงอะไรปัจจัย ลงอะไรครับ นี่มีหน้าตะอยู่ก็คือลงอันตะนะครับหิก็อิทธิอันว่าหญิงปุริสสะเมื่อบุรุษกเถนตัสสะ กล่าวอยู่อาสุตวาไม่ฟังแล้วปกมิหลีกไปแล้ว ก็หญิงเมื่อบุรุษกล่าวอยู่ไม่ฟังแล้วหลีกไปแล้วนี่นะครับก็เป็นการแปลแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับของจริงก็จะแบบประมาณนี้อาจจะมี advance มากกว่านี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีกรรมวาโจก็มีเหตุกรรมะก็มีหรือเหตุกัตตุก็มีแต่นี่เป็นประโยคกัตตุพื้นฐาน basic มันก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะอย่างที่บอกไปนะครับก็คือเป็นนามที่เป็นสัตตมีบวกกริยาที่เป็นสัตตมี ก็จะเหมือนกับตัวอนาทรเลยนะครับ ถ้าเรียกหากรรมก็จะเป็นสกรรมธาตุนะครับ ตัวอย่างตัวไหนครับ เหมือนเมื่อกี้เลยแค่เราเปลี่ยนตัวภิกขุสมิงกับอาคตสมิงเห็นไหมครับอันนี้เป็นประโยคอะไร ประโยคอะไรครับ ประโยคลักษณะนะครับลักษณะประกอบด้วยอะไรวิภัตติ สัตตมีวิภัตตินะครับสัตตมีวิภัตติแปลว่าอะไรได้บ้าง ในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะเอาคำว่าครั้นเมื่อ นะครับครั้นเมื่อมาใช้เป็นคำแปล ของสัตตมีวิภัตติที่เป็นประโยคลักษณะเพราะฉะนั้นภิกขุสมิงตัวนี้นะครับในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะให้เอาคำว่าครั้นเมื่อมา แปลเป็นคำแปลนะครับครั้นเมื่อใช้ต่อเมื่อ ประโยคลักษณะครับ ก็แปลเหมือนเดิมเลยก็อันว่าเศรษฐีอายังนี้ภิกขุสมิงแปลว่า
เมื่อ
ครั้นเมื่อภิกษุอาคตสมิง มาอะไรครับตัวนี้ลงอะไรปัจจัย ลงตะตะแปลว่า
อยู่
แน่แปลว่าอะไรตะ แปลว่าแล้วไม่ใช่แปลว่าอยู่นะ มา
แล้ว
แล้ววันทิตวาไหว้แล้วอคมาสิได้ไปแล้วเห็นไหมครับ ก็เศรษฐีนี้ก็ได้ภิกษุมาแล้วไหว้แล้วได้ไปแล้ว อันนี้เหมือนกันเลยนะครับอาจจะได้อัมหิโอวาทังคทะมานัมหิ นะครับท่านแปลแค่ตัวนี้สิ ผมแปลตัวประโยคใหญ่ให้ก็อันว่าเศรษตัวไหนต่อครับ อาจริยมหิ ขันเมื่ออาจารย์
อาหะมา
ททะมานัมหิ
ให้
ให้อะไรครับ ให้อยู่นะครับโอวาทัง
ซึ่ง
ซึ่งโอวาทตวาฟังแล้วคนนี้เรียนเอาแล้วนะครับก็เป็นคำว่าคันเมื่อเพราะว่ามันเป็นสัตตมีนั่นเอง อิทธิหิปุริเสกเถนเตสุตวาปกมิก็อันว่าหญิง ปุริเส คันเมื่อบุรุษ
ให้เห็น
กเถนเต
กล่าว
กล่าวอยู่อสุตวา
ไม่ฟัง
ไม่ฟังแล้วปกมิหลีกไปแล้วนะครับ การประกอบตัวนะครับผมบอกแล้วว่าปั้นไปดูเอาแล้วกันว่าอันตมานะมันประกอบเป็นยังไงบ้างนะครับลง แปลงตัว เป็นกตุเป็นกัมมะเหตุกัมมะเหตุการลงปัจจัยอะไรยังไงนะครับเคยสอนไปแบบละเอียดมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไปทบทวนดูเอานะครับใน YouTube หรือว่าในหนังสือในสมุดที่ท่านจดเอาไว้ก็แล้วแต่หรือในตำราเรียนมันมี เยอะแยะทั่วไปนะครับ ในไวยากรณ์ก็มีนะครับไวยากรณ์เล่มใหญ่ใครยังไม่มีนะครับ ไปเบิกได้เพราะว่าพิมพ์มาใหม่แล้วนะครับ เล่มระดับความเข้าใจมันอธิบายละเอียดท่านก็ไปดูได้นะครับ ในเรื่องของตะอันตะมานะ ทีนี้มาดูคำแปลอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ คำแปลอนาทรลักษณะ กัตตุก็แปล เมื่อใช้กับอะไรวิภัตติ อะไรนะ สัตถีคันเมื่อใช้กับ สัตมีนะครับอยู่ใช้กับอันตมานะนะครับก็จะเป็นเมื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ นะครับถ้าเป็นตาปัจจัยก็จะเป็น แล้วนั่นเองนะครับแค่นี้ สองเป็นกัมมะวาจกจำกัมมะวาจกได้ไหมครับมันเป็นไงโครงสร้างมันจะต้องมีคำว่า อันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาเมื่อในกรณีเป็นฉัตถีคือประโยคอนาทรนะครับแล้วก็อันจุดๆแล้วก็อะไรอยู่ทำอยู่อะไรเงี้ยนะครับ มานะปัจจัย แล้วก็ตะปัจจัย เมื่อคันเมื่อนะครับถามว่าเอาแล้วอันตาไปไหนครับ อันตาไปไหน อันตามันไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอันตาเป็นได้กี่วจก สองวจกนะครับเพราะฉะนั้นกรรมะมันไม่ใช่ มันเขาเรียกว่าอะไรกรรมะมัน อันตามันเป็นกรรมะไม่ได้อันตาเป็นอะไรวจกได้บ้างกตุกับ เหตุกะ นะครับส่วนมานะกับตะเป็นได้5นะครับ แต่มานะจะไม่ใช้แต่ไม่มีภาวะวาจกใช้ส่วนตะจะไม่มี เหตุกะใช้นะครับทบทวนนะ อันเนี่ยเหตุกะตุวาจกถามว่ามีตะไหม ไม่มีมันจะเหลือแค่อะไร มานะกับ อันตะนะครับเพราะว่าอันตะเป็นได้ยังไงนะครับ ตัวนี้จริงๆต้องผมต้องเอาออกไม่มีนะครับ เหตุกตุก็จะเป็นเมื่อคันเมื่อแล้วก็ยังให้ นี้นะครับเป็นได้แค่2ปัจจัยนะครับคืออันตะกับมานะ ต่อไปเหตุกัมมะนะครับก็คือมานะกับตะ มานะก็เมื่อหรือคันเมื่อนะครับอัน ยังให้ นะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างของเหตุกัมมะแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าปรับ เป็นประโยคแทรกนะครับก็จะมีโครงสร้างเหมือนเดิมอันยังให้ ก็เป็นอยู่เพราะว่าเป็นมานะถ้าเป็นตะก็จะเป็น แล้วนะครับ จำไว้นะครับว่าถ้าประโยคแทรกขึ้นมาช่วงไหน ให้แปลช่วงนั้นคือเวลาเราแปลตามลำดับ บาลีเนี่ยแปลตามลำดับ เสร็จปุ๊บพอเจอประโยคแทรกก็แปลประโยคแทรกเลยนะครับ พอแปลประโยคแทรกจบปุ๊บก็แปลไปตามลำดับต่อหมายความว่าก็แปลกริยาไม่ว่าจะเป็นกริยาระหว่างหรือกริยาคุณภาคของอะไร ของประธานใหญ่นะครับของประโยคหลักตามลำดับ นะครับห้ามขึ้นประธานมาใหม่เด็ดขาดขึ้นประธานในที่นี้คือประธานของประโยคหลักนะครับ อย่างที่เราแปลเมื่อกี้นะครับเช่นเอาเมื่อกี้เลยนะอันว่าศิษย์ ครั้นเมื่ออาจารย์ ให้อยู่ซึ่งโอวาท เราก็แปลกริยาต่อไปเลยไหมครับ ฟังแล้วเรียนเอาแล้ว นะครับห้ามแบบไปแปลว่า อันว่าศิษย์ ครั้นเมื่ออาจารย์ให้อยู่ซึ่งโอวาทอันว่าศิษย์ ห้ามขึ้นประธานใหม่คือแปล ประโยคแทรกจบ ก็แปลต่อเลย นะครับ แค่เราขีดนิดนึงว่าแยกให้ถูกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นประโยคแทรกนะครับประโยคแทรกเนี่ยมันไม่มีมันเนี่ย ได้ไหม ได้ไหมครับ ประโยคแทรกไม่มีมันก็ได้แล้วถ้าเราปิดเอามือปิดประโยคแทรกปุ๊บประโยคทั่วไปเนี่ยก็มีการเรียงตามหลักสัมพันธ์ไปตามปกติมันก็แปลได้ เพราะเนี่ย เดี๋ยวไปสับสนประโยคแทรกแปลจบปุ๊บก็ขีดทิ้งก็คือจบเลยตัวมันจบนะครับไม่ต้องเอาไปสับสนไปปนกับประโยคหลักที่ดำเนินอยู่นะครับมันถึงขึ้นชื่อว่าประโยคแทรก ประโยคแทรกนะครับ ตัวอย่างประโยคแทรกนะครับกริยามาเนนี้เป็น อะไรวาจก ยาคมนายะอยู่กับมานะก็เป็น กรรมวจกนะครับหิก็เศรษฐีอนุเศรษฐีอายังนี้ ปุญญสมิง
ครั้นเมื่อ
ครั้นเมื่อเป็นประโยคลักษณะเพราะเป็นสัตตมีนะครับครั้นเมื่อบุญชเนหิอันชนทั้งหลายปริยมาเน
ทำ
กระทำอยู่ ทีนี้ต้องขึ้นประธานใหม่ไหม ไม่ต้องก็แปลต่อเลยนะครับมาอากันตวามาแล้วอทาสิได้ให้แล้ว ตอนนี้ซึ่งภัตตาหารทั้งหลาย นะครับ นี่ครับไม่ต้องขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับก็มาเศรษฐีนี้ก็เมื่อบนปุ๊บแล้วก็มาแล้วเลยไม่ขึ้นประธาน ไป ทีนี้เนี่ยจะมีประโยคที่เรียกว่า ประโยคเหล่านี้ก็เป็นประโยคแทรกซึ่ง จะขอยกขึ้นมาประมาณมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่ต้องอาจจะพูดถึงใน ครั้งนี้เลย ครับเพราะว่ามันจะเจอในเนี่ย ค่อนข้างแบบบ่อยมากๆนะครับในธรรมบทเนี่ยบ่อยและ ก็เป็น นับอยู่ในประโยคแทรกเหมือนกัน นะครับ มันก็ไม่ถึงกับเป็นประโยคแบบนะครับแต่ถ้าเจอบ่อยถ้าเจอแบบนี้ก็ให้แปลแบบนี้ หนึ่งเรียกว่าประโยควุตเต เห็นไหมครับวุตเตเนี่ย สังเกตเห็นมันเป็นอะไรวิภัตติ สัตตมีวิภัตติครับเพราะฉะนั้นสัตตมีวิภัตติ ประโยคแทรกของสัตตมีวิภัตติได้คือประโยค ลักษณะนะครับวุตเตลงตะปัจจัยมันจะแปลว่าแล้ว นะครับแปลว่าแล้ว ตัววุตเตจะทำหน้าที่เป็นกรรมวาจกเท่านั้น นะครับ ประโยควุตเตจะทำหน้าที่เป็นประโยคกรรมวาจกเท่านั้นซึ่ง วุตเตเนี่ย จะเจอ ทุกเรื่องผมการันตี ทุกเรื่องท่านจะต้องเจอเพราะ มันก็ในหนึ่งในประโยคแบบเนี่ยในประโยคแบบภาษาบาลีเนี่ยจะมีประโยคถามตอบนะครับสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถามพระภิกษุนะครับ ประโยควุตเตเนี่ยก็จะเป็นประโยคเหมือนกับเป็นประโยคตอบ แต่ตอบในประโยคอ่ะคือไม่ได้พูดจบปุ๊บแล้วก็ตอบอย่างนี้เข้าใจไหมครับ คือประโยคมันกำลังเดินไปปุ๊บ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 ยังไม่จบนี่แต่เหมือนแทรกขึ้นพูดแทรก พูดแทรกขึ้นนะครับก็จะใช้วุตเตนั่นแหละเป็นประโยคในการตอบคำถาม แล้วพระเจ้าก็จะดำเนินเรื่องต่อว่าเอาเพราะ มีคนตอบมาอย่างนี้นะครับ นั่นเนี่ยเราเรียกว่าประโยควุตเต เจอไปเรื่อย จะคุ้นนะครับว่าวุตเตจะต้องโยกวัจเนขึ้นมาเพราะว่าวุตเตเป็นอะไรครับ เป็นกริยาถูกไหม เป็นกริยาแต่ยังไม่มีอะไรครับไม่มีประธาน นะครับซึ่งมันเป็นสัตตมีวิภัตติประธานก็ต้องเป็น สัตตมีวิภัตติครับ ประธานของวุตเตทุกที่นะครับจะขึ้นคำว่าวัจเน และประโยควุตเตทุกที่จะไม่มีวัจเนมาหมายท่านจะเห็นแค่วุตเตเท่านั้นอ่ะไม่เห็นวัจเนมันเป็น ที่รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเจอวุตเตโยกวัจเนนะครับ แล้วรูปแบบของมันจะเป็นแบบนี้ครับวุตเตจะอยู่หลังอิติอย่าบอกว่ามันเป็นประโยคตอบคำถามเพราะเนี่ยมันก็จะเป็นประโยคที่เปิดเลขใน นะครับวัจเนเนี่ย จะเป็นประธานของวุตเตเราแปลก็จะแปลวัจเนคันเมื่อ คำ วจนะนะครับแปลว่าคำพูดคันเมื่อคำแล้วก็เปิดอิติเข้าไปแล้วก็แปลนี่จบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็วุตเตแปลว่า กล่าวแล้วนะครับแต่แปลว่ากล่าวแล้วเลยได้ไหมครับ แปลได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกรรมวาจกกรรมวาจกต้องมีคำว่า อันใครสักคนหนึ่งอ่ะกล่าวเพราะคำพูดมันกล่าวเองไม่ได้ถูกไหมท่านนึกภาพสิอันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะกล่าวคันเมื่อคำอันภิกษุกล่าวอันบุคคลกล่าวอันอะไรก็ได้ที่เป็นคนอ่ะกล่าว ครับนี่ครับรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้คันเมื่อคำว่านี่คือเปิดอิติเข้าไปปุ๊บปุ๊บดังนี้แล้วก็อันจุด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 กล่าวแล้วนะครับตัวนี้ก็ อาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้ลงลึกหรือลงเยอะมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอของจริงแล้วก็ทบทวนกันไปในตัวนะครับมันมีเยอะอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นตาตะกุหิงคัจสิวุตเตเราจะเปิดเข้าไปเปิดคำว่า อะไรครับ
เป็น
วัจเนโยกวัจเนขึ้นไปคันเมื่อคำอิติว่า ตาตะเนี่ยพ่อตะวางอันว่า
ท่าน
ท่านคัจสิย่อมไปกุหิงณที่ไหน ติดังนี้แล้วก็ อะไรครับ
อันเศรษฐี
เศรษฐีนาอันเศรษฐี
วุ
วุตเตกล่าวแล้วนะครับเขาเรียกว่าความยากของประโยควุตเตเนี่ย
กล่าว
นะครับพอเราแปลไปเรื่อยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเจอวุตเตโยกวัจเน เพราะฉะนั้นความยากของมันไม่ได้อยู่ที่วัจเนจะอยู่ที่อะไรครับ ท่านว่ามีอยู่สองตัวนะ ความยากของมันจะอยู่ที่ตัวอันเพราะว่านอกจากจะไม่ขึ้นวัจเนแล้ว มันก็ไม่ค่อยขึ้น ตัวตติยวิภัตติเหมือนกันคือคำว่าอันน่ะ มันไม่ค่อยขึ้นว่าใครเป็นคนกล่าว แล้วจะรู้ได้ไงก็ต้องไปดูว่าใครคุยกันประโยคหน้า เพราะว่าก่อนจะตอบเนี่ยมันต้องมีการคุยกันมาก่อน นะครับมันต้องมีการคุยมาก่อนไอคนที่ไม่ใช่ประธานในประโยคหลักนั่นแหละจะเป็นคนโต้ตอบ อย่างนี้นะครับต้องสังเกต ครั้นเมื่อคำว่าเนี่ยพ่อข้าพเจ้าจะไปในที่ไหนดังนี้นะครับเศรษฐีนาอันเศรษฐีกล่าวแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เจอค่อนข้างบ่อยก็คืออัฏฐะอัฏฐะแปลว่า ครั้งนั้นนะครับแล้วเอาขึ้นมาทำไมในประโยคแทรกนะครับ ถ้าอยู่เลขนอก เก็ตคำว่าเลขนอกไหมครับน่าจะเข้าใจแล้วอยู่เลขนอกก็แปลว่าครั้งนั้นปกติไม่มีปัญหาแต่ที่ยกขึ้นมาคือ ถ้า มันอยู่ในเลขในก็คืออยู่ในอิติศัพท์อัฏฐะจะแปลว่าครั้งนั้นได้หรือไม่ ไม่ได้นะครับอัฏฐะจะแปลว่าครั้งนั้นก็ต่อเมื่อมันอยู่เลขนอกถ้าอยู่เลขในอัฏฐะจะแปลว่าอย่างนั้น นะครับ จะแปลว่าอย่างนั้น นะครับ แล้วไอ้คำว่าครั้นเมื่อความเป็นไปอย่างนั้นมีอยู่นะครับมันคืออะไรนะครับ มันคือโยกขึ้นมามันคืออัฏฐะ ภาเวภาเวแปลว่า ครั้นเมื่อความเป็น ไป นะครับอัฏฐะอย่างนั้นอัฏฐะเป็นตัวขยายภาเว นะครับสันเตมีอยู่ประโยคนี้เราเรียกว่าประโยคอัฏฐภาเวสันเต นะครับ อาจจะโหเยอะ แต่ก็เจอนะครับเอาง่ายว่าถ้าอยู่เลขนอกอัฏฐะแปลว่า ทางนั้นถ้าอยู่ข้างในแปลว่าครั้นเมื่อความเป็นไปอย่างนั้นมีอยู่นะครับเวลาเราพูดเนี่ย นะครับอัฏฐะอันนี้อยู่ในเลขในเลขนอก เลขในนะอยู่ในอิติ อัฏฐะ ภาเวสันเต
เมื่อความนั้นมี
ครั้นเมื่อความเป็นไปอย่างนั้นมีอยู่ นะครับโอเคจบเรื่องของประโยคแทรกนะครับง่ายนิดเดียว ง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ